หัด หกจุดหกห้า นะครับ อ่า เรามาดูนะครับ แบบฝึกหัดที่ หกจุดหกห้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ปัญหานะครับ ขั้นแรก โจทย์ปัญหาความยากของมันคือหนูต้องวิเคราะห์ประโยคสัญลักษณ์ออกมาให้ได้ก่อน อ่า สิ่งแรกคือต้องวิเคราะห์ให้ได้ เพราะว่าอะไรลูก ถ้าหนูไม่สามารถวิเคราะห์เป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ หนูก็ไม่รู้ว่าโจทย์ข้อนี้จะเป็นโจทย์ปัญหาการบวก การลบ การคูณ หรือการหารนะครับ สิ่งที่ยากสำหรับเราก็คือบางทีเรามองอ่านโจทย์แล้วเราไม่เข้าใจ ก็ไม่สามารถวิเคราะห์มาเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้นะครับ ในวันนี้ KRUPAO ก็จะมาช่วยพวกหนูในการวิเคราะห์ประโยคสัญลักษณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันรับรองว่าทำได้ทุกข้อแน่นอนนะครับ เริ่มที่ข้อแรกกันนะครับ ข้อแรกอ่ะอ่านโจทย์พร้อมกันลูก ขนุนใช้เวลาทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ หนึ่ง สองส่วนห้า ชั่วโมง อ่า แสดงว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ และใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะนะครับ มากกว่าวิชาคณิตศาสตร์ แปดส่วนยี่สิบ ชั่วโมง ขนุนใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะกี่ชั่วโมง อ่า ถ้า KRUPAO ทำเป็นแผนภูมิกราฟ อย่าเพิ่งนะครับ อ่า ตีง่ายๆเลยลูก ถ้า KRUPAO ทำเป็นแผนภูมิกราฟ ก็ระหว่างคณิตนะครับ กับศิลปะใช่ไหมครับ ถูกไหม ถูกไหม อ่า คณิตกับศิลปะใช่ไหมครับ ดูนะครับ นี่นะครับ อ่า สมมุติคณิต KRUPAO ไว้วางไว้เท่านี้ อ่า สมมุติว่าคณิต KRUPAO เนี่ยใช้เวลาเท่ากับแท่งนี้ที่ KRUPAO วาด ขออภัยวาดไม่สวยเลย แป๊บนึงนะลูก แบบนี้นะครับ ส่วนศิลปะเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าศิลปะ อ่า หนูดู keyword ตรงนี้ลูก ศิลปะใช้เวลาอะไรครับ เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะ นี่ดูตรงนี้ครับ เขาใช้คำว่าอะไรซูม อ่า ซูมไปดูเลย ใช้คำว่ามากอะไรลูก มากกว่า ศิลปะใช้เวลามากกว่าคณิตศาสตร์ แสดงว่าถ้าเกิด KRUPAO วาดแท่งศิลปะขึ้นมานะครับ KRUPAO วาดแท่งศิลปะเป็นเวลา จำลองเป็นเวลานะครับ แสดงว่ามันต้องพุ่งออกไปอีก ถูกไหมครับนี่พอมันต้องมากกว่าคณิตศาสตร์ แสดงว่าแท่งมันต้องพุ่งเพิ่มไปอีกนะครับ อ่า เนี่ยตรงนี้เท่ากับคณิตนะครับ แสดงว่าตรงนี้ต้องเพิ่มขึ้นไปอีก แสดงว่าคำตอบข้อนี้นะมันต้องมีค่าเพิ่มขึ้นใช่ไหม เพราะโจทย์ถามหาอะไรครับ เขาถามหาว่าขนุนใช้เวลาในการทำการบ้านวิชาศิลปะ อ่า ถามหาวิชาศิลปะ แสดงว่าคำตอบมันต้องมากกว่าอะไรครับ ชั่วโมงในการทำมันต้องมากกว่าคณิตศาสตร์ แสดงว่าค่ามันต้องเพิ่มขึ้นจากคณิตศาสตร์ อ่า ซึ่งการเพิ่มขึ้นเป็นการ อ่า เราน่าจะรู้กันดีว่าการเพิ่มขึ้นเป็นอะไรครับ การเพิ่มขึ้นมันเป็นอะไรครับ เครื่องหมายอะไรครับ เครื่องหมายบวกหรือลบลูกเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเป็นการอะไรครับ การบวกใช่ไหมลูก อ่า แสดงว่าข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาการบวก เห็นไหม เราใช้รูปภาพมาช่วยในการ อ่า ในการวางแผนการคิดโจทย์ว่าโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาแบบไหน อ่า เริ่มต้นนะครับ เอาคณิตขึ้นก่อนลูก คณิตคือใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับ หนึ่ง สองส่วนห้า ส่วนศิลปะใช้เวลามากกว่า เอาส่วนที่มากกว่าบวกเพิ่มไปลูก อ่า ส่วนที่มากกว่าบวกเพิ่มไป มากกว่าเท่าไหร่ครับ มากกว่า แปดส่วนยี่สิบ เนี่ย บวกเพิ่มไปเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะได้เป็นประโยคสัญลักษณ์แล้วเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ ก็ได้เป็น หนึ่ง สองส่วนห้า บวกกับ แปดส่วนยี่สิบ อันนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องอยากรู้คำตอบเราก็ต้องจดประโยคสัญลักษณ์นี้ไปทำนะครับ อ่าเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้นี้ที่ครูเปาทำเห็นไหมเมื่อกี้นี้ครูเปายกมาแล้วประโยคสัญลักษณ์ของเราคือหนึ่งส่วนหนึ่ง สองส่วนห้าบวกกับแปดส่วนยี่สิบครูเปายกมาแล้วนะครับอ่าวิธีการทำเหมือนเดิมนะครับลูกอ่าเหมือนที่ครูเปาเคยบอกว่าให้หนูแยกอะไรครับแยกจำนวนนับบวกจำนวนนับและเอาเศษส่วนบวกเศษส่วนนี่ไงจำนวนนับตัวแรกเป็นเลขอะไรครับเห็นไหมครับเป็นเลขหนึ่งตัวเดียวอ่าเป็นเลขหนึ่งนะครับส่วนอีกตัวมีจำนวนนับไหมตรงนี้ไม่มีเห็นป่ะแปดส่วนยี่สิบไม่มีจำนวนนับด้านหน้าไม่มีจำนวนนับด้านหน้าถือว่าเป็นเลขศูนย์ไม่มีคือเลขศูนย์เป็นหนึ่งบวกศูนย์อ่าต่อไปครับให้เอาเศษส่วนบวกเศษส่วนลูกอ่าดูนะครับ เอาสองส่วนห้านะครับเศษส่วนอ่าเอาสองส่วนห้านะครับเศษส่วนบวกเศษส่วนบวกกับแปดส่วนยี่สิบนะครับเรียบร้อยนะครับใจเย็นนะครับอ่าหนึ่งบวกศูนย์เป็นเลขอะไรลูกอ่าตอบครูเปาซิหนึ่งบวกศูนย์เป็นเลขอะไรหนึ่งบวกศูนย์ก็เป็นเลขหนึ่งใช่ไหมครับอ่าและวงเล็บสีม่วงนะครับอ่าบวกเศษส่วนนะครับการที่เราจะบวกเศษส่วนบวกลบเศษส่วนได้นะครับก็ต่อเมื่อหนูต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อนถึงจะสามารถดำเนินการบวกลบได้นะครับซึ่งหนูเราสังเกตตัวส่วนเป็นเลขห้ากับเลขยี่สิบเหมือนเดิมครับให้หนูสังเกตตัวส่วนที่เป็นเลขตัวน้อยก็คือเลขห้าใช่ไหมครับห้าสามารถแปลงเป็นยี่สิบได้ไหมอ่าเดี๋ยวเราครูเปาเขียนก่อนนะ อ่าห้าคูณอะไรเป็นยี่สิบลูกห้าคูณอะไรเป็นยี่สิบก็คูณด้วยเลขอะไรครับห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบแสดงว่าคูณสี่นะครับเรียบร้อยก็คูณสี่ทั้งเศษและส่วนนะครับโอเคมาจะเสร็จแล้วลูกอีกนิดเดียวนะครับอ่าหนึ่งอยู่เหมือนเดิมนะครับวงเล็บนะครับในวงเล็บจับคูณในลูกอ่าสองคูณสี่เป็นเท่าไหร่ครับสองคูณสี่เป็นแปดนะครับและห้าคูณสี่เป็นยี่สิบนะครับบวกกับแปดส่วนยี่สิบนะครับเรียบร้อยเราจะได้แล้วอ่าเราจะได้แล้วลูก ดูนะครับอ่าหนึ่งบวกกับแปดส่วนยี่สิบได้เท่าไหร่หนึ่งอยู่เหมือนเดิมนะครับตัวหน้าเหมือนเดิมในวงเล็บบวกกันลูกในวงเล็บบวกกันเลยในวงเล็บบวกกันเลยนะครับหนึ่งบวกแปดส่วนยี่สิบบวกแปดส่วนยี่สิบตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วเป็นเลขยี่สิบเท่ากันแล้วนะครับหนูแค่จับเศษนะครับบวกกับเศษแปดบวกแปดเป็นเท่าไหร่ลูกแปดบวกแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกใช่ไหมครับได้เป็นสิบหกส่วนยี่สิบสุดท้ายตอบเขียนติดกันลูกหนึ่งบวกกับสิบหกส่วนยี่สิบคำตอบที่ได้ก็ตอบว่าแต่แดนตอบว่าเท่าไหร่ครับตอบว่าหนึ่งและตามด้วยอะไรครับสิบหกส่วนยี่สิบเรียบร้อยแล้วครับเพียงเท่านี้ก็ อ่ะครูเปาขอเขียนไม่สวยเลยอ่ะขอแก้นิดนึงนะเป็นหนึ่งแล้วก็ตามด้วยสิบหกส่วนยี่สิบเรียบร้อยครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จโจทย์ข้อแรกกันแล้วโอเคนะครับต่อไปไปดูโจทย์ข้อที่สองกันดีกว่ามาไปวิเคราะห์พร้อมกันนะครับข้อที่สองเขาบอกว่าในตู้ปลามีน้ำอยู่หนึ่งส่วนสองของความจุของตู้อ่าแสดงว่าหนึ่งส่วนสองนี่คือครึ่งตู้นั่นแหละครึ่งหนึ่งอ่าในตู้ปลามีน้ำอยู่หนึ่งส่วนสองของความจุของตู้เขาบอกว่าถ้าต้องการให้ตู้ปลามีน้ำเจ็ดส่วนแปดอ่าของความจุของตู้จะต้องเติมน้ำที่เท่าใดของความจุของตู้ซึ่งครูเปาก็จำลองภาพมาให้แล้วนะครับนี่มีตู้ปลาสองอันเลยนะครับใบแรกที่เป็นสีฟ้าเห็นไหมครับหนึ่งส่วนสองหมายความว่ามีสองส่วนถ้ามีสองส่วนมีน้ำอยู่แค่หนึ่งส่วนเห็นไหมครูเปาก็ทำแล้วเนี่ยก็คือครึ่งตู้พอดีตู้สองตู้นี้มีความจุเท่ากันนะอ่ามีขนาดเท่ากันหรือความจุเท่ากันนะครับลูกอ่า ส่วนอีกตู้หนึ่งต้องการให้ตู้เนี่ยมีปลาให้ต้องการให้ตู้ปลามีน้ำเจ็ดส่วนแปดหมายความว่าอะไรลูกหมายความว่าถ้าแบ่ง KRUPAO แบ่งเป็นแปดส่วนเนี่ยแบ่งเป็นแปดส่วนเนี่ยจะมีน้ำอยู่กี่ส่วนครับเจ็ดส่วนแปดก็คือมีน้ำอยู่เจ็ดส่วนอ่าก็จะเหมือนภาพนี้อ่าซึ่งน้ำเจ็ดส่วนแปดเนี่ยมันมีน้ำมากกว่าไอ้หนึ่งส่วนสองอยู่แล้วแต่เราต้องการเทน้ำลงไปอ่ะต้องการเติมลงไปเนี่ยเหมือนต้องการเติมลงไปลูกเติมลงไปให้มันมีค่าเท่ากันเนี่ยอ่าเติมลงไปเนี่ยต้องการเติมลงไปเนี่ยให้มันมีค่าเท่ากับฝั่งสีสีชมพูอ่ะที่KRUPAOเติมไปต้องมีค่าเท่าน้ำเท่ากับเจ็ดส่วนแปดอ่ะอยากรู้ว่าที่เติมไปเนี่ยต้องเติมไปเท่าไหร่อ่าต้องเติมเพิ่มไปเท่าไหร่น้ำหนึ่งส่วนสองของเราเนี่ยถึงจะเพิ่มไปถึงเจ็ดส่วนแปดของเขาอ่าถึงขอบระดับน้ำเนี่ยถึงจะเท่ากันเห็นปะระดับน้ำตรงนี้ถึงจะเท่ากันอ่าเราต้องมาหาวิธีการทำยังไงครับอ่าวิธีการนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าเราต้องเติมไปเท่าไหร่น้ำถึงจะเท่ากับฝั่งที่เป็นสีชมพูเออฝั่งสีฟ้าน้ำถึงจะเท่ากับฝั่งสีชมพูเราต้องเติมเพิ่มไปเท่าไหร่วิธีการทำนะครับให้หนูเอาน้ำที่มากตั้งก็คือเราต้องการเป้าหมายคือเจ็ดส่วนแปดให้เอาเลขเจ็ดส่วนแปดตั้งลูกอ่าเหมือนเอาเจ็ดส่วนแปดตั้งนะครับ เอาเจ็ดส่วนแปดตั้งเลยและหนูรบกับน้ำที่มีอยู่นะครับเอาน้ำที่เราต้องการเติมเนี่ยต้องการเจ็ดส่วนแปดเนี่ยลบกับน้ำที่เรามีอยู่นะครับเพื่อเราจะได้รู้ว่าเราต้องเติมอีกเท่าไหร่ไงเราถึงจะได้น้ำเท่ากับเจ็ดส่วนแปดหนูก็ลบกับน้ำที่มีอยู่ซึ่งน้ำที่มีอยู่คือหนึ่งส่วนอะไรครับเศษหนึ่งส่วนสองนี่เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมนะครับนี่เห็นไหมครับอ่าวิธีการแนวคิดข้อนี้ก็คือเอาน้ำทั้งหมดตั้งเราต้องการน้ำทั้งหมดเจ็ดส่วนแปดลบกับน้ำที่เรามีอยู่คือตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งส่วนสองเราลบไปก่อนอ่าลบหักน้ำที่เรามีอยู่ก่อนเพื่อที่รู้ว่าเราต้องไปเติมน้ำอีกเท่าไหร่จะถึงมันจะถึงเจ็ดส่วนแปดได้นะครับอ่าประโยชน์สลักก็คือเจ็ดส่วนแปดลบหนึ่งส่วนสองนั่นเองอ่าเดี๋ยวเราไปทำต่อนะครับเพื่อไปหาคำตอบกันนะครับเจ็ดส่วนแปดลบหนึ่งส่วนสองนะครับไม่ว่าจะบวกหรือลบนะครับขั้นแรกเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับอ่าดูนะครับดูที่ตัวส่วนเหมือนกันลูกข้อนี้นะครับจะเห็นว่ามันไม่มีจำนวนนับด้านหน้าเพราะว่ามันเป็นเศษส่วนปกติไม่ใช่จำนวนคละนะลูกหนูก็ไม่ต้องแยกจำนวนนับลบจำนวนนับนะอ่าเอาเศษส่วนลบเศษส่วนได้เลยนะครับมาดูนะลูกอ่าเหมือนเดิมครับดูมองที่ตัวส่วนครับตัวส่วนอยู่ด้านล่างเนาะตัวส่วนมีสองตัวคือตัวส่วนที่เป็นเลขแปดและตัวส่วนที่เป็นเลขสองนะครับอ่าวิธีการทำนะครับเราก็ต้อง ทำให้ตัวส่วนเท่ากันโดยดูที่ตัวส่วนเลขน้อยก่อนเลขน้อยคือเลขสองใช่ไหมครับสองทำยังไงให้เป็นแปดได้ไหมครับก็สองคูณเลยลูกสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปดคูณสี่เวลาคูณต้องคูณทั้งเศษแล้วแหละครับคูณทั้งเศษและส่วนนะครับลูกอ่ามาดูนะครับมาดูต่อเลยนะครับอันนี้ก็จะได้เป็นเจ็ดส่วนแปดนะครับลบกับนะครับอ่าหนูดูนะครับหนึ่งคูณสี่เป็นเท่าไหร่ลูกหนึ่งคูณสี่ได้เป็นสี่ใช่ไหมครับและสองคูณสี่ได้เป็นแปดนะครับก็จะได้เป็นสี่ส่วนแปดนะครับอ่าเจ็ดส่วนแปดลบสี่ส่วนแปดนะครับตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วให้หนูนำเศษลบกันเจ็ดลบสี่ได้เท่าไหร่ลูกเจ็ดลบสี่ได้เป็นสามเรียบร้อยครับเสร็จแล้วลูกอ่าได้เป็นสามส่วนแปดแสดงว่าหนูต้องเติมน้ำไปอีกอ่าหนูต้องเติมน้ำในถังสีฟ้าที่KRUPAOเปิดภาพเมื่อกี้เนี้ยอ่าจำได้ไหมถังเนี้ยเนี่ยอ่าถังสีฟ้าเนี่ยต้องเติมเพิ่มไปอีกนะครับที่เนี่ยที่เราต้องเติมเพิ่มไปอีกก็คือต้องเติมเพิ่มไปอีกสามส่วนแปดนั่นเองนะครับจะต้องเติมน้ำเพิ่มอีกสามส่วนแปดถึงจะเท่ากับฝั่งสีชมพูเมื่อกี้นี้อ่าถึงจะเท่ากับเจ็ดส่วนแปดนะครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันนะอ่า ข้อต่อไปข้อสามนะครับแม่ใช้เกลือป่นไปสองส่วนเก้าขวดทำให้เหลือเกลือป่นอีกหนึ่งส่วนสามขวดถามว่าเดิมในขวดนี้มีเกลือป่นเท่าใดอ่าเขาอยากรู้ว่าเกลือป่นที่แบบยังไม่เคยใช้เลยเดิมเนี่ยในขวดเนี้ยที่มันตั้งไว้เนี่ยมีเกลือป่นเท่าไหร่นะครับหนูดูนะแม่เอาเกลือป่นไปใช้อ่าเหมือนแม่เอาไปใช้และทำให้เหลือเกลือป่นในขวดหนึ่งส่วนสามหมายความว่าถ้าเราอยากรู้ของเดิมคือหนูต้องเอา อ่าส่วนที่ไปใช้ใช่ไหมมารวมกับของที่มันเหลืออยู่ใช่ไหมลูกอ่าเหมือนว่าสมมติว่าเอาง่ายๆตีความหมายง่ายๆลูก เหมือนเนี่ยน่ะครูเปามีเกลือป่นเป็นก้อนนี้ไว้ถูกไหมครูเปามีเกลือป่นเป็นก้อนนี้ไว้แล้วครูเปาอ่ะแบ่งไปใช้อ่าครูเปาแบ่งไปใช้สักส่วนหนึ่งอ่าครูเปาตัดนี้ออกนะแบ่งไปใช้เนี่ยแบ่งไปใช้อ่าแบ่งไปใช้สักส่วนหนึ่ง ดูนะครับเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมอ่ะครูเปาก็จะแหว่งนิดนึงเห็นไหมอย่างเงี้ยครูเปาก็คือเอาส่วนตรงที่ครูเปาหักไปใช้เนี่ยเห็นปะถ้าเราอยากรู้ว่าเดิมมีเท่าไหร่ก็เอามาบวกกันถูกไหมครับเพื่อจะรู้ว่าของเดิมมีเท่าไหร่อ่าข้อนี้เป็นการบวกนะลูกเวลาวิเคราะห์โจทย์ก็อาจจะใช้แผนภาพช่วยนะครับประโยคสัญลักษณ์ของเรานะครับก็ได้แก่เศษสองส่วนเก้านะครับบวกกับอะไรครับบวกกับเศษหนึ่งส่วนสามนะครับเท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม โอเคนะ อ่าถ้าเราสามารถสร้างประโยคสัญลักษณ์ได้แล้วนะครับเราก็ไปหานะครับเพื่อที่ว่าแต่เราต้องหาคำตอบไปได้ว่าเดิมขวดนี้นะครับมีเกลือป่นเท่าใดอ่าไปดูกันนะครับอ่าดูนะครับสองส่วนเก้าบวกหนึ่งส่วนสามนะลูกอ่าวิธีการนะครับก็คือนำทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนนะครับไม่ว่าจะบวกหรือลบนะเราต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนอ่ามาเริ่มเลยครับครูเปาก็เขียนเป็นเศษสองส่วนเก้านะครับบวกกับเศษหนึ่งส่วนสามนะครับอ่าหนูมองที่ตัวส่วนตัวน้อยก่อนตัวส่วนมีตัวส่วนที่เป็นเลขเก้ากับตัวส่วนที่เป็นเลขสามนะครับเราต้องมองที่ตัวส่วนที่เป็นเลขน้อยก่อนเพื่อที่จะแปลงให้เท่ากับตัวส่วนที่เป็นเลขมากนะครับอ่าสามทำยังไงให้เป็นเก้าครับลูกสามทำไงให้เป็นเก้าก็สามอะไรลูกสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้าก็คูณสามทั้งเศษและส่วนนะครับอ่า วิธีการนะครับก็จะได้เป็นเศษสองส่วนเก้านะครับอ่าดูนะครับเราก็คูณเลยลูกอ่าหนึ่งคูณสามเป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งคูณสามก็เป็นเลขสามใช่ไหมครับและสามคูณสามก็เป็นเลขเก้าเรียบร้อยครับได้เป็นสามส่วนเก้าอ่าแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วก็คือตัวส่วนเป็นเลขเก้าเท่ากันแล้วเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วหนูก็จับเศษบวกกับเศษลูกสองบวกสามเป็นห้านะครับจะได้เป็นห้าส่วนเก้าเรียบร้อยครับแสดงว่าเดิมในขวดนี้มีเกลือป่นก็คือเศษห้าส่วนเก้านั่นเองเสร็จแล้วเพียงเท่านี้แป๊บเดียวนะครับอ่าข้อต่อไปนะครับอ่าข้อสี่แคนเดินออกกำลังกายวันแรกได้สอง เก้าส่วนสิบกิโลเมตรซึ่งมากกว่าเดินวันที่สองอยู่หนึ่ง หนึ่งส่วนห้ากิโลเมตรวันที่สองแคนเดินระยะทางเท่าใดอ่าอาจจะใช้แผนภาพช่วยนะครับถ้าใครมองไม่ออกว่าข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาการบวกหรือโจทย์ปัญหาการลบนะครับอ่าครูเปาเขียนวันแรกก่อนสมมติวันแรกครูเปาได้อ่าเดินระยะทางเท่านี้นะครับ นะครับแต่เขาบอกว่าอะไรครับวันแรกเนี่ยเดินระยะทางเท่านี้เนี่ยสอง เก้าส่วนสิบกิโลเมตรเนี่ยมันซึ่งมันมากอะไรลูกหนูดูดีๆ keyword ของเราคือคำว่ามากกว่าซึ่งมันมากกว่าวันที่สองแสดงวันที่สองเราเดินพูดง่ายๆเนาะความหมายคือวันที่สองเราเดินได้น้อยกว่าวันแรกอ่าแสดงวันที่สองครูเปาเนี่ยก็ต้องเดินได้น้อยกว่าวันแรกอ่าเช่นครูเปาเดินได้เท่านี้วันที่สองครูเปาเดินได้เท่านี้อ่าครูเปาต้องเดินได้น้อยกว่าวันแรกอ่าเห็นไหมแสดงว่าจากวันแรกเนี่ยเดินได้มากกว่าวันที่สองเนี่ยแสดงว่า เขาบอกว่าวันเขาโจทย์ถามวันที่สองอ่าแสดงว่าคำตอบมันต้องลดลงใช่ไหมอ่าวันแรกมันเดินได้มากกว่าวันที่สองแต่โจทย์อ่ะถามถึงวันที่สองไม่ได้ถามถึงวันแรกอ่าเขาถามว่าเนี่ยซึ่งมาอ่าเขาถามว่าวันที่สองเนี่ยแคนเดินได้ระยะทางเท่าใดอ่าบอกมาแค่วันแรกเดินได้สอง เก้าส่วนสิบซึ่งมากกว่าเดินวันที่สองอยู่หนึ่ง หนึ่งส่วนห้าแสดงว่าส่วนตรงนี้ที่หายไปเนี่ยคือหนึ่ง หนึ่งส่วนห้าอ่าถูกไหมครับเนี่ยก็คือวันแรกเนี่ยมากกว่าหนึ่ง หนึ่งส่วนห้าแสดงว่าหนูอยากรู้วันที่สองนะครับคำตอบมันต้องลดลงใช่ไหมเพราะวันที่สองมันต้องคำตอบมันต้องน้อยกว่าวันแรกลดลงก็คือการอะไรลูกการลบใช่ไหมครับอ่าทำเลยครับ อ่าเอาวันแรกตั้งครับเอาระยะทางวันแรกตั้งลูก ระยะทางวันแรกคือสองนะครับตามด้วยเศษเก้าส่วนสิบนะครับลบกับระยะทางที่วันแรกมากกว่าที่สองเพื่อที่จะไปหักออกเพราะว่าคำตอบวันที่สองต้องน้อยกว่าวันแรกเราก็ลบออกลบด้วยอะไรลูกลบด้วยอ่าวันแรกมากกว่าที่สองอยู่เท่าไหร่ครับอยู่หนึ่ง หนึ่งส่วนห้านั่นเองนะครับเรียบร้อยนะครับเท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมเรียบร้อยถ้าเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้รับรองสามารถทำโจทย์ปัญหาได้ทุกข้อแน่นอนนะครับโอเคเมื่อเราเขียนประโยคสัญลักษณ์กันเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปดูอ่าเราก็จะไปหาคำตอบกันว่าวันที่สองเนี่ยแคนเดินได้ระยะทางเท่าใดอ่าถ้าหนูอยากรู้แล้วมาตามมาเลยนะครับมาดูต่อเลยมาดูนะครับวิธีการทำนะครับก็คือเป็นสอง เก้าส่วนสิบลบกับหนึ่ง หนึ่งส่วนห้านะครับวิธีการทำเหมือนเดิมถ้าเป็นจำนวนคละลบจำนวนคละครูเปาสอนมาแล้วให้เราแยกก่อนก็คือนำจำนวนนับลบกับจำนวนนับและนำเศษส่วนลบกับเศษส่วนอ่าวิธีการทำนะครับอ่าดูนะหนูนำอะไรลูกนำสองนะครับมาลบกับอะไรครับนำสองมาลบกับหนึ่งแบบนี้นะครับและคั่นด้วยบวกนะครับแล้วก็เศษส่วนลบเศษส่วนลูกนำอะไรลูก อ่านำเก้าส่วนสิบนะครับนำเก้าส่วนสิบนะครับมาลบอ่ามาลบด้วยหนึ่งส่วนห้าเอาเศษส่วนตัวตั้งเป็นตัวอ่าเอาเศษส่วนตัวตั้งตั้งก่อนนะและลบด้วยเศษส่วนตัวตัวลบนะครับอ่าโอเคนะครับซึ่งสองลบหนึ่งได้เท่าไหร่ลูกจำนวนนับลบจำนวนนับวงเล็บม่วงครับสองลบหนึ่งได้เป็นเลขหนึ่งเนาะและเศษส่วนลบเศษส่วนเหมือนเดิมครับจะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนต้องมีค่าเท่ากันใช่ไหมครับอ่าหนูดูนะครับหนูดูที่ตัวส่วนเป็นหลักลูกเก้าส่วนสิบลบหนึ่งส่วนห้ามองที่ตัวส่วนเป็นหลักครับมีส่วนสิบกับส่วนห้าให้เราดูตัวส่วนที่เป็นเลขน้อยซึ่งก็คือเลขอะไรครับลูกเลขห้าใช่ไหมห้าสามารถแปลงเป็นสิบได้ไหมครับแปลงได้ไหมครับอ่ะครูปอขอขยับที่นิดนึงนะห้าสามารถแปลงเป็นสิบได้ไหมครับ อ่าห้าสามารถแปลงเป็นสิบได้ไหมครับสามารถแปลงได้ใช่ไหมโดยการคูณด้วยเลขอะไรลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูปอจะเปลี่ยนสีเป็นสีส้ม อ่าโดยการเปลี่ยนเป็นเลขอะไรครับอ่าโดยการเปลี่ยนเป็นเลขอะไรลูกโดยการเปลี่ยนเป็นเลข สิบใช่ไหมครับโดยการคูณอะไรครับคูณสองใช่ไหมห้าคูณสองเป็นสิบอ่า นี่นะครับแบบนี้นะลูกอ่าดูนะครับ อ่า จะได้เป็นเก้าส่วนสิบนะครับเราแปลงตัวเศษส่วนก่อนอ่าคูณเลยครับหนึ่งคูณสองได้เป็นเท่าไหร่ครับได้เป็นสองและห้าคูณสองได้เป็นสิบนะครับลูกอ่าเป็นแบบนี้ข้างหน้าบวกหนึ่งเหมือนเดิมครับอ่าเรียบร้อยนะครับพอเราสามารถแปลงให้เศษส่วนตัวส่วนเป็นเลขสิบเท่ากันได้แล้วหนูก็สามารถนำตัวเศษลบกับตัวส่วนได้เลยอ่าดูนะครับ นิดเดียวนะลูกอ่าเนี่ยหนึ่งเหมือนเดิมนะครับเก้าส่วนสิบลบสองส่วนสิบครับตัวส่วนเท่ากันแล้วนำเศษลบเศษได้เลยครับเก้าลบสองเหลือเป็นเจ็ดส่วนสิบเรียบร้อยครับหนูได้คำตอบว่าเป็นหนึ่งบวกเจ็ดส่วนสิบหรือสามารถตอบเป็นจำนวนคะว่าวันที่สองเนี่ยแคนเดินระยะทางเป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งแล้วก็ตามด้วยเศษเจ็ดส่วนสิบเรียบร้อยครับคำตอบก็คือหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมเพียงเท่านี้เราก็สามารถทำโจทย์ปัญหาเรื่องเศษส่วนได้แล้วนะครับความยากอยู่ที่การวิเคราะห์โจทย์นะครับให้เด็กๆนะครับฝึกทำกันบ่อยๆถ้ายิ่งเราฝึกทำบ่อยนะครับเราก็จะคล่องขึ้นและสามารถทำโจทย์ได้เนาะอย่างที่สองคือต้องฝึกทักษะการวิเคราะห์อ่าซึ่งใช้เวลานิดนึงแต่ KRUPAO เชื่อว่าเด็กๆของเราทำได้นะครับโอเคนะครับวันนี้บ๊ายบายไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับในเรื่องใหม่โอเคนะครับบ๊ายบายครับ